สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงราคาของ Bitcoin นะครับในเรื่องของ Upside แล้วก็ Downside คุ้มค่าหรือไม่ในขณะนี้นะครับรวมถึงพูดถึงในเรื่องของคุณ Michael Saylor ล่าสุดที่ได้พูด ในรายการ Altcoin Daily นะครับเกี่ยวกับ Ethereum ซึ่งอาจที่จะทำให้แฟน อี ที เอช ไม่ค่อยถูกใจสำหรับข่าวข่าวนี้กันนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ Polygon หรือว่า Matic ด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันอาทิตย์ในวันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะโดยเฉพาะแฟนๆ Bitcoin นั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันอย่างเช่นเคยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่คุณเจมส์ลาวิสก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็น Hedge Fund Manager คนหนึ่งเนาะถือว่าดังอยู่พอสมควรนะฮะคนติดตามใน ทวิตเตอร์ก็ สามหมื่น กว่านะครับผมก็ได้ทวีตนี้คนค่อนข้างชื่นชอบกันเนาะก็เลยเอามาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับซึ่งล่าสุดเขาก็มองนะว่าตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ราวๆ สองหมื่น เนี่ยถ้าคุณมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะลงไป หนึ่งหมื่น หรือว่า Bitcoin Bear มองว่าเฮ้ยมันน่าจะลงไปได้ถึง หนึ่งหมื่น อะไรแบบนี้ก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละถูกต้องไหมครับแต่ถ้ามองในแง่ของ upside potential เนี่ยคือ สองแสนห้าหมื่น ล่ะเออ สองแสนห้าหมื่น หรือว่า Bitcoin ประมาณ สิบ ล้านโอ้โหเลยโดกาวอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้สำหรับคุณเจมส์ลาวิทเนาะก็คือ downside ศูนย์จุดห้า upside สิบสองจุดห้า เท่านั่นเองนะครับหรือว่า risk reward ก็ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอลุ้นกันว่า สองหมื่น ลงแล้วหรือยังหรือว่าลงได้มากกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็คงตอบไม่ได้นะครับแต่ก็ก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำข่าวกันไปเนาะทาง ARK Invest ก็ได้ปรับมุมมองสำหรับ report ล่าสุดมองเป็น positive แล้วสำหรับ Bitcoin หรือว่าสำหรับราคา Bitcoin ในขณะนี้ที่มอง upside ที่มากกว่า downside แล้วนั่นเองในหลายๆ metric นะครับก็ลองลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมซึ่งมีอยู่ข้อมูลอยู่ค่อนข้างหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ realized price หรือว่า สองร้อยอาทิตย์ moving average อะไรต่างๆนะครับก็ลองเข้าไปดูในเรื่องของ ARK Invest Report เดือนที่แล้วกันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอไปดูที่ราคา Bitcoin สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ในขณะนี้เรา ทำคล้ายๆกับกำลังฟอร์มตัวที่จะเป็นขาขึ้นอยู่เนาะหรือว่าฟอร์มที่มันเป็น วี ซี พี หรือว่าแบบ Cup and Handle อะไรต่างๆนะก็ต้องรอดูว่ามันจะเบรกขึ้นไปแบบนี้ได้หรือไม่นะครับผมซึ่งก็ถือว่าต้องรอดูว่าโอเคมันอาจจะย่อลงมาเนาะแต่ก็ต้องดูว่ามันจะหลุด low หรือเปล่าถ้าหลุด low อันนี้ก็ค่อยว่ากันต้องไปตั้งหลักกันใหม่นะครับแต่ถ้าไม่หลุด low แล้วก็บีบตัวขึ้นเรื่อยๆอันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะกลับ ไป test ตัวหัวหรือว่าในแนวต้านราวๆสัก สามหมื่น ต้นๆได้หรือไม่นะครับผมซึ่งในกรณีบีบตัวแบบนี้หรือว่ายก low ขึ้นแบบนี้ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะในช่วงที่ราคาบิตคอยน์ในตอนปี สองพันสิบแปด เนี่ยละม้ายคล้ายคลึงกันเลยนะครับผมถ้าเราดูตึ๊ดๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเคเห็นไหม ยก low ยก low ยก low อาจจะ test สัก สามสี่ ครั้งเราค่อยเบรกขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องรอดูเนาะว่าคือสิ่งสำคัญผมคิดว่าเราต้องยก low ให้ได้หรือว่าให้มันยกก้นให้ได้นะครับผมนะก็ต้องรอดูว่าครั้งนี้จะยก low ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือไม่นะครับผมก็ขอให้มัน เอ่อได้แล้วกันนะถ้าได้ก็คิดว่าน่าจะ มีลุ้นนะครับผมมีลุ้นสำหรับการฟอร์มตัวนี้อาจจะใช้ระยะเวลาอีกสัก น่าจะสักเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะถ้าถ้าจะรอตรงส่วนส่วนนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้เลยก็ได้ถ้ามันออกข้าง sideway form ตัวอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูว่าสิ้นเดือนนี้ จะเบรกได้หรือไม่หรือว่าจะลงไปต่ออันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับประกอบกับในขณะนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัว chart week นะครับจะสังเกตว่า อาร์ เอส ไอ นะครับตอนนี้ drop ลงมาอยู่ในเลเวลที่ oversold เต็มแก่มากๆแล้วนะครับในขณะนี้นะถ้าเราดู ว่ามัน oversold ประมาณนี้ ต้องย้อนกลับไปในช่วงแบบตอนปี สองพันสิบแปด ช่วงที่ราคา Bitcoin เป็นหลุม ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตรงนี้เนาะเห็นไหม ก็คือตรงนี้ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ oversold ตรงนี้แล้ว อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่พอสมควรนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางฟากของ Ethereum กันบ้างนะครับข่าวนี้อาจที่จะ ไม่ค่อยถูกใจสำหรับแฟน eth การนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดคุณไมเคิลเซเลอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนาะในในรายการของ Altcoin Daily นะครับได้พูดถึงว่า Ethereum เนี่ย เขามองนะนี่มุมมองของเขานะครับมองว่าเป็น security หรือว่าเป็น หลักทรัพย์นั่นเองนะครับหรือว่าจะต้อง ถูกกำกับดูแลหรือว่ามีโอกาสนั่นแหละนะตอนนี้ยังนะครับแต่หมายถึงว่าอนาคตอะไรแบบนี้ถ้ามันเป็น security จริงเนี่ยก็จะถูกกำกับดูแลโดยกลตนะครับผมซึ่งการซื้อขายเนี่ยก็จะต้อง มีเหมือนแบบโบรกเกอร์ที่ได้ใบอนุญาตนั่นแหละนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นกรณีของ Security ถ้าใครจำในเรื่องของ เอ็ก อาร์ พี ที่ยังไม่จบในขณะนี้ก็มีประเด็นอยู่แบบนั้นนะครับผมว่า เอ็ก อาร์ พี เป็น Security แล้วก็ทำให้โดนกลตกดหรือว่า มีมีประเด็นกันจนถึงทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆหลายปีนะก็ไม่อยากที่จะให้ Ethereum เป็นแบบนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความกังวลเหมือนกันสำหรับหลายๆคนเนาะแต่กรณีอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดก็ได้นะครับผมไม่มี อะไรที่มันแน่นอนอยู่แล้วนะสำหรับโลกคริปโตนะครับอาจจะเกิดหรือว่าอาจจะไม่เกิดก็ได้อย่างกรณีของ เอ็ก อาร์ พี นะครับอันนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม วุฒิสมาชิกซินเทียลูมิสนะครับก็ได้ยื่นนะครับให้ Bitcoin เนี่ยกลายเป็น commodity หรือว่าเขามองว่า Bitcoin เนี่ยมันควรที่จะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ ซี เอฟ ที ซี นั่นเองนะครับแล้วก็คุณแกรี่เกนสเลอร์หรือว่าประธานกลตเนี่ยก็ได้มีมุมมองเนาะสำหรับ Bitcoin ว่า เป็น commodity หรือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเหตุผลที่ทางคุณไมเคิลเซเลอร์เขามองว่าเป็น security หรือว่ามองว่า Ethereum เป็นหลักทรัพย์เนี่ยก็คือมีการออกเหรียญนะครับผมมี issuer เนาะหรือว่ามีมีผู้ที่ออกเหรียญนะครับแล้วก็มีทีม management ของเหรียญนั้นๆนะครับผมแล้วก็มีการ pre-mine นะครับผมก็ก็ถือว่าเป็นในมุมมองของเขาแหละเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผม
You know, I think Ethereum's a security. I think it's pretty obvious it's a security. It was issued via an I C O. There's a management team.
Uh, there was a pre-mine. There, uh, there's a hard fork.
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Ethereum ถือว่ากำลังมีข่าวที่ดีเนาะก็คือก่อนหน้านั้นที่ test ในเรื่องของตัว test อย่าง Ropsten Soperia แล้วก็ล่าสุดเป็น Gorai ถูกต้องไหมที่กำลังจะจะ testnet นะครับ ซึ่งถ้าจบอันนี้ไปได้ก็ The Merge กำลังจะมานะครับผม The Merge กำลังจะมาก็ถือว่าขอให้ผ่านพ้นในช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆ eth แล้วก็ต้องรอดูว่าจะมี Product อะไรที่มาสร้าง on top บน Ethereum และทำให้เกิดความคึกคักกับตลาดคริปโตหรือไม่นะครับ ก็อาจจะเป็นชนวนชั้นดีทำให้ กระทิงตื่นสักทีนะครับผมนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ Polygon กันบ้างนะครับ หลังจากที่ Terra มีปัญหาเนาะหลายๆโปรเจกต์ก็ migrate เนาะหรือว่าเคลื่อนย้ายมายังไปยังที่ต่างๆนะครับผมซึ่ง Polygon ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่อ้าแขนรองรับอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจะมาอยู่บน Polygon เนาะซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างมีอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายโปรเจกต์นะที่เขาเอามาโชว์ให้ดูนะครับผมก็ถือว่าจากฟากของ Luna ย้ายมาที่ Polygon อยู่ หลายตัวแล้วในณขณะนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ ได้รับอานิสงส์ประกอบกับในณขณะนี้นะครับ Unique Address นะครับผมของ Polygon Proof of Stake Chain เนาะก็ ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน address แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งการเติบโตของ Polygon อยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้ก็เลยดูพื้นฐานแข็งแกร่งอยู่เช่นเคยนะครับผมสำหรับ Polygon นะครับ โอเคก็คลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะแล้วก็สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ต่อให้ข่าวดีหรือว่าข่าวไม่ดียังไงไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับราคานะครับ ข่าวดีอาจที่จะราคาร่วงก็เป็นไปได้นะครับ ผมรู้ว่าโปรเจกต์ดีแค่ไหนก็อาจที่จะราคาร่วงยับก็เป็นไปได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผม เชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดการลงทุนเนาะยังไงตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง do your own research นะครับ โอเคก็ขอให้โชคดีนะครับผม อย่าเชื่อใคร อย่าเชื่อผม เชื่อตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเองนะ โอเค สวัสดีครับ